อ่ะ แล้วบอสก็จะตกบ่อเขาวิวัฒนาการ ก่อนอาจจะไปตกบ่อมา
ถ่ายให้ดูเลย
เธอเธอเธอดูดูจะเอาช้อนแล้วช้อนใหญ่แล้ว
ไหนอ่ะ
ช้อนเล็กไม่พอแล้ว แกงจืดแล้วเอาแกงจืดอย่างเดียวละ
ก็ออกไปสิ ไปไหนกับปากลูก ไอ้นี่นี่
เยี่ยมจริงๆเลยเยี่ยมจริงๆเลย เฮ้ยดูดูดู
วันนี้ไม่เหลือยางหดปะหมดยางหมดยางดูสิ ถ้าอย่างเงี้ยต้องมีพี่เลี้ยงอยู่บ้านต้องจ้างคนเลี้ยงอ่ะ เขาช่วยเก็บกวาดช่วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากอาบน้ำอีกอะ